ล้างมือล้างระวังนะค่อยๆเดิน
สวัสดีค่ะ
วันเธอตอบปะ
สวัสดีจ้านะคะ แฟนๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เสียงเสียงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่จะ ใส่ไมค์ให้ พี่นิดมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการใช้กฎแรงดูดดึงดูดเงินนะ อันนี้มันเข้าใจก่อนว่ามันเป็นภาพนะคะ ทุกคน แต่ ให้เรารู้สึกว่าต่อไปนี้เราจะมีเงินเยอะๆแบบนี้ สมมุติว่าคุณอยากมีเงินเป็นล้านๆใช่ไหม อันดับแรกค่ะ สมมติว่าวันนี้ เรา อาจจะมี เงิน ไม่ได้มากหรอกนะ อาจจะมีแค่ร้อยเดียวอ่ะ เออนะ หรือว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะนะ แต่ให้เรารู้สึกว่าเงินเงินที่เรามีน่ะมันมีค่าสำหรับเรามาก สิ่งหนึ่งที่วันนี้ จะทำคำพูดลบๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินตั้งแต่ สิ่งที่พี่ไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มา
แม่ร้อนเหรอ
พี่พี่กำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับตัวเองก็รู้สึกดีขึ้นนะ อย่างน้อยก็มีความสุขแหละ แต่ก่อนเนี่ยเรามีมีเงินมาก มีเงินน้อยเราก็ทุกข์ใจเราก็ไม่มีความสุขค่ะทุกคน แต่ทุกวันนี้มีความสุข มีมากมีน้อยก็มีความสุข แล้วเราอธิษฐานจิตขอให้เจอคนดีมีบุญเสมอกันจะได้เจอกัน บางทีเราไปแอดแม่ค้าออนไลน์หรือแอดใครมาบางคนเขาไม่ได้ชอบเราหรือบางทีเราก็ขออภัยด้วยนะ เพราะถ้าไม่ชอบก็คือต้องเลิกกันเป็นเพื่อนไปเลยเนาะ อ่ะเราก็ คืออยากจะช่วยอ่ะ อยากจะให้แต่สิ่งดีๆแหละ มันก็มีกรณีบางคนเนาะ
พอเก็บนะ
ถ้าวันนี้ต่อให้เรามีเงินเยอะเงินมาก
ต้องบิดเล่นดีกว่านะ
สิ่งสำคัญเลย ที่เราห้ามพูดกับเงินคือคำว่าไม่มี หรือเคยเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรืออย่างเช่น เคยเห็นพ่อเห็นแม่ทะเลาะกันไหมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
ใครจะพับจรวดกับ
หรือบางทีเราเคยหาเงินแบบลำบากอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเงินมันก็ต้องหาลำบากกว่าจะได้ตังอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับนิดแล้วคิดว่าการขายของออนไลน์มันหาเงินไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะเราทำมาทุกอาชีพแล้วอะนะ แต่ก่อนเราเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรทำไมเราหาเงินมาได้เยอะแต่ทำไม พยายามที่จะเก็บเงิน แต่ทำไมถึงไม่มีเงินเก็บ ทุกวันนี้เรียนรู้ในเรื่องทำโปรแกรมจิต เพื่อจะทำให้ตัวเองมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ แต่พอเรามารู้ว่าเฮ้ยอาชีพออนไลน์เนี่ย โดยเฉพาะการที่ให้ตัวเองเนี่ย มันสามารถทำให้เรามีเหลือกินเหลือเก็บได้เว้ยนะคะ อันดับแรกให้เราเลิกคิด เลิกพูดคำพูดลบๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินก่อนนะคะ ทุกคนต้องเขียนใส่กระดาษหรือถ้าคิดได้ก็บอกว่าไม่เอาแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นมีเงินในกระเป๋าอาจจะมีแค่บางคนอาจจะมีแค่สองร้อยหรือว่ามีร้อยเดียวหรือมียี่สิบห้าสิบห้ามพูดคำว่าเอ้ยไม่มีให้แต่เรารู้สึกว่าเรามีอ่ะมียี่สิบบาทก็คือว่ามีแต่ให้เราอธิษฐานจิตขอให้มีเงินอีกอดีตที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับการเงินของเราเราเคยโดนโกงเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเคยเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่ะให้เราบอกกับตัวเองว่าเพราะฉันไม่รู้ว่าฉันไม่รู้อะไรนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของฉันน่ะตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาคือไม่เอาแล้วไม่ต้องการแล้วแล้วก็บอกตัวเองว่าต่อไปเนี้ยเราขออนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแผนผังทางด้านการเงินใหม่แล้วเราจะพาแบ่งพี่นิดก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับคนสำเร็จมาเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะคะแล้วก็เราพยายามที่จะศึกษากับคนสำเร็จเคยไปเรียนกับแม่ครูคอร์สสิบห้าวันแล้วก็รู้สึกดีมากจริงๆแล้วแม่ครูบอกว่าต้องเรียนทุกวันติดต่อกันเราเรียนช่วงเช้านะสิบห้าวันแล้วเราก็เลยได้เคล็ดลับนี้มาเลยไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวค่ะทุกคนบวกกับเรียนยี่สิบเอ็ดวันคุณต้องพูดต้องหลอกสมองของตัวเองอ่ะว่าเรามีเงินเยอะมากฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้านแล้วอย่าเผลอพูดคำลบๆระหว่างที่เราจะดึงดูดแล้วเราก็โปรแกรมจิตขอบคุณเงินล้านที่รักฉันฉันรักเงินล้านเงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลาให้คุณตีค่าของเงินทุกบาทเป็นเงินล้านนะคะถ้าเป็นไปได้เราดูนอนแล้วก็ดูภาพเนี้ยค่ะก่อนนอนอ่ะทุกคนให้เราถ่ายรูปจำภาพไปแล้วก็ดูดูทุกวันทุกวันก่อนนอนก่อนนอนแล้วจะดึงดูดเงินได้ตอนที่พี่นิดอธิษฐานจิตขอเงินร้องขอต่อพระเจ้านะคะเงินหนึ่งหมื่นบาทนั้นเนาะพี่อธิษฐานว่าขอบคุณเงินหมื่นจากช่องทางที่ไม่คาดฝันสิ่งนี้เป็นจำนวนเงินพอดีที่ฉันจะเอามาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์แล้วฉันก็จะตั้งใจขายนะคะมันเหมือนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเคยเป็นไหมเงินเราเคยมีเงินเยอะอยู่ดีเงินที่เรามีเยอะๆแล้วมันก็ก็ก็หายไปอ่ะเพราะว่าเราเคยสั่งจิตไว้ว่ามันจะหายไปมันก็เลยหายไปอ่ะแต่ทางกลับกันถ้าเรารู้ความลับที่สำคัญก็คือว่าสมองของเราเนี่ยจะมีเงินเยอะแยะมากมายมีเงินเพิ่มพูนทวีคูณเงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้วฉันมีเงินล้นกระเป๋ามีล้นบัญชีธนาคารนั้นธนาคารนี้โปรแกรมจิตไปให้หมดอยากได้อะไรจนกว่าสมองจะเชื่อ เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ช่างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ให้เราอธิษฐานจิตอยู่ได้ตลอดทำงานแล้วอธิษฐานจิต เอาเงินออกมาขอบคุณบอกรักทำงานแล้วเอาเงินออกมาออก เหมือนเราขอบคุณตัวเองในตัวเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณเงินก็เท่ากับเราขอบคุณตัวเองค่ะนะเราเห็นค่าในตัวเองเท่ากับ อันดับแรกค่ะนะ อันนี้ให้ขอบคุณเงินก่อนเนาะ ส่วนการขอบคุณตัวเองพี่แบ่งปันไปแล้วนะ ยกตัวอย่างเช่น พี่นิดลงทุนกับความรู้เนี้ย ถ้าพี่ทำความรู้เนี่ยแบ่งปันทุกคน แล้วทุกคนเข้ามาดูทุกวันทุกวัน และอยู่ดีวันหนึ่งมีคนใดคนหนึ่งในการติดตามเรา แล้วคุณดึงดูดเงินได้อะ ไม่รู้จะหลักเท่าไหร่ก็ช่าง พี่นิดก็มีความสุขแล้วอะ คือคือคีย์สำคัญในการดึงดูดการเงินหลักก้อนใหญ่ที่เราเคยทำมาได้ ที่ว่าหลักหมื่นเนาะ ถ้าหลักล้านก็ไปดูครูสิตาอีกทีนะ แต่เหมือนเรารู้สึกเราไปดูในคลิปย่องช่อง YouTube ที่เขาแบ่งปัน เขาจะหาภาพเงินแบบนี้ว่าให้เราโปรแกรมแล้วก็นอนจะเห็นภาพ แล้วเชื่อเถอะว่าเงินจะไหลมา ไม่ใช่ว่าเราโปรแกรมจิตวันเดียวแล้วก็เลิกโปรแกรมเลยนะทุกคน ก่อนนอนให้เรา ให้อให้อภัยตัวเอง ขอบคุณบอกรักตัวเอง แล้วก็มองภาพเป้าหมายชีวิตที่ตัวเองต้องการทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็ลงมือทำงานด้วย พี่นิดมาช่วยนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ แล้วก็ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ อ่ะที่ต้องการดึงดูดเงินได้เยอะๆ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ หรือใครที่ต้องการดึงดูดเงินจากทางไหนที่มันรู้สึกว่าอยากได้เงินน่ะ คุณเคยเป็นไหม เวลามัน ทุกข์แท้ใจจะไปหาขอยืมใครก็ไม่มีไม่ได้ ไม่ต้องไปโทษใครเลยทุกคน ไม่ต้องไปเสียใจที่เขาไม่ให้หรือไม่ได้คืน ให้เราปล่อยวางปัญหานั้นทิ้งไว้ข้างๆ แล้วก็ขอโทษขอบคุณบอกรักตัวเองนะคะ แล้วอธิษฐานจิตหนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันนี้นะ ให้เราไปมองหาช่องทางหาเงิน การเงินก็จะมีมากขึ้น บางทีอาจคุณอาจจะถูก บางทีคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายดูคลิปนี้ก่อนนอนนะคะ เพื่อดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าตอนเช้าค่ะ ดูเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ พี่ก็จะฝึกตัวเองเหมือนกันค่ะนะ ขอบคุณเงินที่รักฉัน ฉันรักเงินเงินทองต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณลูกค้าที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพอย่างมากมายมหาศาล คุณต้องการให้เงินอยู่ตรงไหนของบ้านคุณของกระเป๋าคุณ ของธนาคารอะไรบ้างที่คุณอยากให้เงินเข้า คุณอยากได้โชคได้ลาภ คุณต้องการถูกลอตเตอรี่ซื้อแผงไหนแล้วถูกก็ไปดูเอาก็เห็นภาพสิ่งนั้นแล้วมันจะได้ เหมือนเราอธิษฐานอยากได้อะไรเราก็จะได้ คีย์สำคัญเลยของการใช้ชีวิตเมื่อวันนี้ ทุกคนเจอโอกาสที่ทำให้ทุกคนมีเงินเพิ่มมากกว่าเดิมแล้ว แต่ทุกคนไม่ทำ ทุกคนไม่ออกมาทำความดี เวลาอธิษฐานจิตแล้วได้เงินมาฟรีๆ บางคนอาจถูกหวยถูกลอตเตอรี่ จักรวาลเอา
เร็วๆแบบว่า
จักรวาลจะเอาคืนนะคะ ต่อให้เราไม่ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราไม่รู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ชีวิตของมนุษย์ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆ เราไม่ลงทุนต่อยอดเงินก็จะไม่เพิ่มพูน เราต้องกล้าคิดกล้า ลองฝึกมองภาพเงินนะคะ ก่อนนอน ตื่นเช้า รับรองว่าการเงินจะเหลือเฟือมากขึ้นมากขึ้น ถ้าใจของเราเหลือเฟือสมองเหลือเฟือไหม ถ้าถ้าใจเราเหลือเฟือ เราก็จะคิดว่าเฮ้ย เงินเนี่ยที่เรามีอยู่เอาไปทำอะไรดีถึงจะได้เงินเพิ่มอ่ะพี่ได้จะให้เลย หนึ่งให้กับความรู้เสียค่าคอร์ส สองดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่หัวจดเท้าจะทำให้คุณมีเงินมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ หรือถ้าวันนี้คุณอยากหาเงินได้จริงๆ คุณมีของเก่าของมือสองไหม ที่ไม่กินไม่ใช้แล้วอ่ะ ที่อยู่ในบ้านอ่ะ ตุ๊กตาลูก เสื้อผ้ามือสอง รองเท้ามือสอง เอาไปขาย ราคาที่มันพอคนอื่นเขาซื้อต่อได้ บอกเลยว่าไม่พอขาย เคล็ดลับที่พี่นิดทำนะคะ ตามแม่ครูสอน พี่นิดก่อนที่พี่จะไปถึงเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้น พี่จะอธิษฐานจิตบอกว่า ขอแบ่งบุญให้พระแม่ธรณี วันนี้ลูกจะมาขายของ ขอให้ลูกขายดีขายหมดขายเกลี้ยง ขอให้ผู้คนมากมายมาอุดหนุนลูกเยอะๆ แล้วเราจะเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ นะ เราก็จะจุดธูปค่ะ ขอพร แม่นางกวัก พระแม่ลักษมี แล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศในศาลตรงนั้นจะมี อ่ะ แล้วเราพอเราได้เราก็ไปไหว้ท่าน ขอก่อนก็ได้ หรือไหว้ก่อนก็ได้แล้วแต่ แล้วเราก็ต้องมีสัจจะนะคะ เราก็เอาของไปไหว้ไปขอบคุณท่านที่ท่านให้ลูกค้ามา พี่นิดก็กำลังเรียนรู้เหมือนกันในเรื่องของสิ่งนี้ค่ะ ทุกคนที่ เกิดการอิจฉานะคะ ถ้าถ้าเราไม่รู้สึกอิจฉาเราจะดึงดูดได้ให้เรายินดีค่ะ เวลาเห็นใครโพสต์รูปเงินรูปสลิปอะไรต่างๆ ให้ยินดีรู้สึกมันเป็นของเรานะ บางคนก็จะถามว่าอิจฉามันเป็นยังไงสำหรับตัวพี่นิดยกตัวอย่างเช่น เราก็จะไปติเขาไปว่าเขาเฮ้ยโกงเข้ามาหรือเปล่าทำไมมีเงินเยอะ แล้วมันได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เอาไปสงสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้สึกเอออิจฉาเขาไปอีกอะไรเงี้ย เราไม่รู้หรอกเว้ยว่าหนึ่งในยี่สิบเอ็ดวันนี้เราตั้งใจทำคลิปหรือว่าที่เราสร้างตัวตนอยู่มา เราจะเจอใครเป็นตัวแทนเราเป็นลูกค้าเรา แต่เราก็พยายามหาสิ่งสำคัญเลยอ่ะ อย่างที่เราเคยเจอแบรนด์แรกที่เขาสอนนะเว้ย เวลาหาตัวแทนหาลูกค้า เขาบอกว่าอย่าไปเอาเอาคนรายเล็กๆ หรือคนที่เป็นลูกค้าจริงๆอ่ะ เขาจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราแบ่งปันเว้ย แต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้มาเข้าใจเราลึกซึ้งนะ อ่ะ กับสิ่งที่เราแบ่งปัน ให้เราเหมือนบางคนจะไม่เข้าใจอ่ะ เข้าใจไหมการขอบเงินก็เหมือนการรักบอกรักตัวเองอ่ะ เหมือนวันนี้อย่างเช่นพี่เข้ามาขายของออนไลน์เนี่ย ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยที่ผ่านมาเราไม่เคยดูแล แต่พอวันนึงอ่ะ ตอนนั้นอ่ะที่เราขายดีท็อกอ่ะ เราดูแลหุ่นดูแลสุขภาพอ่ะ มันกลับทำให้เรามีรายได้เยอะมากเว้ย ตอนที่เราลงทุนอ่ะ ขายของออนไลน์ใหม่ๆอ่ะ มันไม่รู้หรอกเว้ยว่าเราใครจะมาซื้อ แต่เราแค่ขยันตั้งใจทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอ ทำไม่หยุดทำ แล้วผลสุดท้ายมันก็ถึงเวลา มันก็ลูกค้าเขาก็มาซื้อเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อใจสินค้าที่ แต่ก่อนตัวพี่เองอ่ะ จะอัดคลิปแบบนี้เป็นเหรอ จะลง ลงหรือว่าไลฟ์สดเป็นเหรอ ไม่ไลฟ์นะ มีแต่ถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้ใครทำให้เรามีความสุขเราคบ ใครทำให้เรามีไม่มีความสุขเราไม่คบ แค่ชีวิตตัวเองก็ยังจะเอาตัวไม่รอด เรายังจะไปเสพเรื่องราวทุกข์ๆอีกเหรอทุกคน ถ้าคุณได้เจอพี่แล้วอ่ะ คุณเอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ได้แล้ว แล้วทำให้ตัวเองมีความสุขได้แล้ว เราก็มีแต่ความรู้ให้ ถ้าทุกคนมีความรู้ที่คุณหาเงินเองได้ไปตลอดชีวิตไม่เอาอ่ะ คุณมีความรู้วันนี้คุณมีเงินศูนย์บาท คุณจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้ แล้ววันนี้คุณลงทุนกับตัวเอง คุณหายขายของเป็นชิ้นหนึ่ง คุณเอาเงิน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้พี่สอนให้คุณขายสินค้าได้มากกว่าห้าสิบชิ้น คุณหาเงินหลากหลายหมื่นได้ คุณจะหาเงินมากกว่าสองหมื่นก็ยังได้เลยค่ะ ทุกคน แต่วันนี้ทุกคนไม่เปิดใจ มันยุคสมัยใหม่แล้วอ่ะ ทุกคนต้องกล้าคิดกล้าทำได้แล้วอ่ะ พี่เคยเจอน้องสาวพี่เอง ลูกพี่ลูกน้องกัน มันบอกว่าทำเป็นแต่ไม่ไม่อยากทำ ไม่ไม่สนใจที่จะทำ ก็คือถ้าเจอแบบนี้พี่ก็แล้วแต่เหมือนกันค่ะ นะ เราเจอเยอะคำพูดลบๆ คำดราม่าใน เฟซบุ๊ก แต่เราไม่สนใจ เราต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องการมีเยอะให้พ่อให้แม่เราให้ตัวเราให้ครอบครัวเราเราก็ทำ วันนี้อย่ารอให้เงินหมด แล้วค่อยคิดจะหาทางแก้ชะตาชีวิตของตัวเองค่ะ ต้องทำตอนที่เรามีเงิน ไม่ต้องกลัวการลงทุนยิ่งลงยิ่งได้ยิ่งมั่งยิ่งมีคิดแค่นี้ค่ะ เพราะรักถึงมาแบ่งปัน เพราะรักถึงมาให้ เคยได้อะไรก็ให้สิ่งนั้นไม่ได้เก่งกว่าใครเลย การขอบคุณบอกรักเงินก็เหมือนบอกรักตัวเองอะ เหมือนเราเห็นค่าตัวเองอะ แค่นี้พี่จบคลิปนี้แค่นี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ คิดเอาเองด้วยจ้าเพราะถ้าสมมติว่าพี่นิดรวยอ่ะ พี่ก็ไม่ได้ให้ใครยืม พี่นิดก็จะให้ทุกคนทำเองหาปลากินเอง มิตรภาพสำคัญกว่าเงิน ถ้าวันนี้เราจะมาตัดมิตรภาพด้วยการแบบว่าให้กันยืมเงินนั้นไม่ไม่ไม่นั่นเลยค่ะ พี่เจอคนรวยหลายคนที่เขาพูดในเรื่องการเงิน เงินที่ซื้อสินค้าใช้เนี่ยมันถูกต้องแล้ว แต่เงินที่ให้คนอื่นเขายืมไปเนี่ย ทุกคนต้องคิดหน้าคิดหลังแล้ว ว่าจะได้คืนหรือเปล่าวะ หรือเวลาเราไปยืมใครมา เราต้องมีสัจจะ เราต้องหาคืนเขา ไม่ใช่เฉยเมยนะ เราต้องมีสัจจะกับเจ้าหนี้ของเราด้วยไปเคลียร์ แล้วก็ทำใจให้สบายหาทางหาเงิน